จ้าเพื่อนเพื่อน พี่ป้าน้าลุง ลูกๆหลานๆยายจะเชิญชวนมากิน มะเขือตกปัก ด้วยกัน อันนี้มะเขือตกปักนะ นี่ มีกะทิมีน้ำพริกแกง ต้มมะเขือให้สุกให้เละ แล้วก็กะทิใส่ลงไปผัดพริกแกง เขาเรียกมะเขือตกปัก เสร็จแล้วเราก็เอา ใบมะกรูดโรย อันนี้ แล้วก็มาอันนี้มาเชิญชวนพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าลุงลูกๆหลานๆอยู่ใกล้ไกลก็ดีนะนี่เราจะมาเปิด ไอ้นี่ให้ดูนะคือขนมเบื้องว่าข้างในมันมีอะไร นะยายจะเปิดให้ลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆอยู่ต่างจังหวัดก็ดีนะมาดูด้วยกันนะ ว่ามันมีอะไร เพียง อ้าว นั่นคืออะไรให้ทาย คือมีหมูสับ ผัด ไส้ พร้อมด้วยพริก ขี้หนูแดง ผักชีต้นหอมโรย แล้วก็ยายก็จะมาชวนมากินด้วยกันนะ ว่ามันอร่อยแซ่บแค่ไหน ที่ติดตามรับชม ช่อง T.ton.คนติดดินก็เชิญชวนมากินด้วยกันนะ
ทำได้เยอะหน่อยใส่เนื้อเยอะหน่อย เนื้อหมู
เยอะไม่ไหวยายปากแคบ นี่นะมาชวนมากินด้วยกันนะอร่อยมากเลยแซ่บเวอร์ อร่อยมากๆเลย ยายทำมันอร่อยรสชาติอร่อย กลมกล่อม เป็นหนึ่งในจังหวัดจันทร์เลย มาเชิญมากินด้วยกันนะมีหมูผัดกระเทียมพริกไทย พร้อมด้วยพริก ขี้หนูแดง ผักชีโรย มากินด้วยกันนะ สนใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ T.ton.คนติดดินด้วยนะ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยยายพูดไม่เป็นอภัยด้วยนะ
เนี่ย ชิมอันนี้หน่อย
อันนี้ก็อร่อยนะถ้ากินข้าว ก็กะทิข้นๆ อร่อยมันกะทิสด หยำข้าว กระเถิดเรียกหยำกระเถิดกินหมดหม้อเลย อร่อยยิ่งกว่าน้ำยา ขนมจีนอีกนะ มันเผ็ดร้อนแซ่บเวอร์ ที่หนึ่งเลย เชิญชวนมากินด้วยกันนะสนใจก็ติดต่อ T.ton.คนติดดิน ช่วยเชียร์ให้ด้วยนะ ยายก็พูดไม่เก่งนะผิดมั่ง ถูกมั่งก็อภัยให้ยายด้วยเด้อ <laughs> บ๊ายบาย